สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาหุงข้าวเหนียวหม้อกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้ Wanida ก็จะทำข้าวเหนียวทอดไก่นะคะ ให้ลูกสาวนะคะ นี่ก็ หุงข้าวเหนียวนะคะ เป็นทำครั้งแรกนะคะเนาะ Wanida เคยแต่นึ่งกับ ไมโครเวฟนะคะ วันนี้ก็ลองจะมาหุงดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นผลออกมาเป็นอย่างไรจ้านะคะ อันนี้ไก่ที่ Wanida หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ หมัก เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมทอดจ้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ Wanida ตั้งน้ำไว้แล้วตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ ตั้งกระทะเตรียมทอดนะจ้า นี่นะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ Wanida เปิดเสียงหาให้มันดูดกลิ่นนะคะ นี่นะคะ ไก่ มาจ้า อันนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปทอดเลยนะคะ อย่ากระเด็นนะคะ อย่ากระเด็นนะ นี่นะคะ อีกมือนึงก็ถือกล้องนะคะ <laughs> อีกมือนึงก็เอาไก่ใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกเนาะ นี่นะคะ มากินไก่ทอดกับ Wanida จ้านะคะ ไก่ทอดให้ ลูกชายลูกสาวนะคะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะ นี่เลยนะคะ ไก่ทอด Wanida นะคะ นี่ก็เปิดไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไฟอ่อนเนาะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวข้างในมันก็จะไม่สุกนะคะ Wanida ก็เลยเปิดไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยมากลับกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนกลับกันเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวกำลังเดือดนะคะ นี่กำลังเดือดปุ๊กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากลับกันเลยนะคะเนาะ คนให้มันทั่วเลยนะคะทอดนะ หอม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 นะคะ อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่ จะได้กินแล้วนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวนะคะ สงสัย Wanida ใส่น้ำเยอะไปหน่อยค่ะเพื่อนๆนะคะ มันเลย เละสักหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ กินได้นะคะ นี่นะคะ <laughs> ข้าวเหนียว นี่นะคะ ใส่อาบข้าวเรียบร้อยแล้วจ้า นะคะ นี่อาบข้าวนะคะ อาบข้าวน้อยนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียว Wanida นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ปิดนะคะ ไม่ให้มัน ตะขุกตะขักหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องไม่มีค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ปิดฝานะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวรอไก่อย่างเดียวจ้า นี่นะคะ เหลืองๆน่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันตอนเสร็จเลยจ้านะคะ ว่าเหลืองขนาดไหนน่ากินขนาดไหนนะจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เหลืองๆน่ากินเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ไก่ทอด Wanida นะคะ รอลูกๆแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ Wanida ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า